อ่ะต้องถามเรื่องคอนเสิร์ตจากรูปวันนั้นจนมาเป็นคอนเสิร์ตวันนี้สี่สาว
ครับ
4 queens ค่ะ
เออ
ครับ จริง ๆ หลายคนอาจจะไม่รู้ จริง ๆ คือเราอะวางแผนกันมานานแล้วค่ะ
ก็คือเกิดคือแผนนี้เกิดก่อนรูปนั้น
ใช่จริง ๆ แผนนะมันเกิดก่อน แล้วก็ด้วยความที่มันเกิดแผนเนี้ยเกิดขึ้นมา เราก็เลยมีการนัดกินข้าวกันอะไรกันมันก็เลยเกิดมาเป็นรูปแรกที่เรานัดกินข้าวกันแล้วถ่ายรูปลงกันริมถนนอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือแบบเกิดจากการที่มันจะเกิดโปรเจกต์นี้แหละเราก็แบบว่าอ่ะมันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แฟนๆก็ฟินมากแบบอุ้ยจะได้เห็นทั้งสี่สาว
ใช่จริง ๆ เราอ่ะดีใจตั้งแต่แรก ๆ ที่เราลองแบบหยอดรูปไปแล้วทุกคนก็แบบอยากให้มีใช่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยแปลว่าแบบถูกทางแล้วที่เราจะทำกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนวีดอ่ะ
ก็แบบ
อืมจริงๆก่อนตอนที่มันคุยกันคือเกิดจากอะไรมันถึงได้รู้สึกว่าเอ้ยเราน่าจะรวมตัวกันสี่คน
happy มาก จริงๆอ่ะมันเริ่มมาจากค่ายทั้งสี่ค่ายเนี่ยแหละค่ะ ที่เขาคุยกันว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าเอาเหมือนผู้หญิงแห่งยุคสี่คนมารวมกันแบบในคอนเสิร์ตเดียวมันดูน่าจะเกิด happening อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่จริงๆก็คือแบบใช้คำว่าอะไรพอมันเริ่มมีแผนอันเนี้ยแต่ว่ามันก็ด้วยสถานการณ์บ้านเมืองโควิดอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เหมือนเลื่อนมาเรื่อยๆแต่ว่าปีนี้ก็ฤกษ์งามยามดีค่ะ ได้เวลาแล้ว
คือไปถึงไหนแล้วครับตอนนี้
วันนี้เพิ่งประชุมโชว์กันเลยค่ะเอ้ยอยากจะบอกว่าตื่นเต้นมาก
อืมเพราะหลายคน
ประชุมอะไร
ฉัน happy มากเลย
มองเลย เพราะหลายคนมองว่าถ้าเป็นคอนเสิร์ตนี้ก็คือต้องมีแต่คนอกหักเท่านั้นที่ไปดูเพราะว่าเพลงแต่ละคนเศร้าหมดเลยนะ
เอ้ยไม่จริงอ่ะคือเพลงแต่ละคนน่ะ มันก็อกหักแต่ว่าเราจะมาโชว์ด้านเดียวมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะให้ทุกคนได้เห็นแบบทุกๆด้านของเราทั้งสี่
อ่ะไม่งั้นระหว่างโชว์ร้องเพลงกับโชว์ทอล์กโชว์คิดว่าสี่คนจะถนัดด้านไหนกันมากที่สุด
น่าจะร้องเพลงค่ะ
เออ
<laughs> น่าจะร้องเพลงแหละถนัดสุดทอล์กโชว์ก็เดี๋ยวต้องมาดูเคมีกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง อยากรู้เหมือนกันค่ะ นี่ที่พี่ๆอยากรู้ว่าโชว์จะเป็นยังไงอ่ะส้มก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ
เอ่
เอออยากรู้เหมือนกันว่าที่เราคิดกันมาลองวางแผนแบบวางกันมาแล้วแบบสุดท้ายถ้าเราได้แบบไปลองด้วยกันจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไง
อี ปีสาวขนาดนี้ก็ต้อง Impact 10 รอบไปเลย
โอ้ยสาธุพี่เอ้ย
โดยเฉพาะ
วิ่งเหรอ
ใช่
ตอนนี้ค่ะ
costume หลายๆคนก็จับตานะเพราะว่าแบบ
อืม
ทั้งสี่ก็คือสวยปัง
ใช่ แต่ว่าก็ต้องใช้คำว่าโชคดีที่เราสี่คนอะคนละแนว พอเราเป็นคนละแนวเราก็เลยจะแบบไม่ได้
มันคนละทิศทางหมดเลยนะ
ใช่ใช่มันจะเป็นแบบคนละแบบเลยอะก็เลยรู้สึกว่าการแต่งตัวก็เลยไม่ได้ต้องกังวลมากว่าเธอจะแต่งชนฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยชนกัน
อ๋อ ไม่มีการบัฟกันบนเวทีแน่นอน
ใช่ ใช่ใช่ก็คือแต่ละคนแต่ละสไตล์ไปเลย แล้วเราก็มีการวาง direction ที่แบบมันพอดีมากเลยอย่างที่เห็นในรูปอะค่ะ ก็จะแบบถ้าแอบดูจริงๆอะมันจะมีฤดูของแต่ละคน แล้วแต่ละคนเราก็รู้สึกว่าดูเข้ากับฤดูแต่ละอันจริงๆอะไร
อ๋อมีสี่
หนูเป็นอะไรคะ สำหรับพี่
คุณเป็นเหรอ
ฤดูอะไรคะ
สปริงสปริง
ถูกต้อง
พี่ออฟติดตาม
หนูเป็นสปริงหนูเป็นสปริงอะไรอย่างเงี้
ส้มแต่งเป็นโบกี้ได้ปะคะ
อ้าว
ยอยากเห็นหนูแต่งเป็นโบกี้หนูต้องไปทำหน้าอกก่อนมั้งคะ
ไหวไหมลูก
อุ้ยแรงมาก
หนูว่าหนูต้องไปทำให้เท่ามันก่อน
ไม่หนูก็เซ็กซี่ได้
เซ็กซี่ได้
เซ็กซี่ได้ หรือเปล่าไม่รู้ถามคนดูแล้วกันว่าหนูเซ็กซี่ได้หรือเปล่า
เออ
เออ มีเขาอยากเซ็กซี่ได้เลย อย่างอิงอย่างเงี้ย
วี inner มันแรงอันเนี้ยต้องยอมวีเป็นคน
อ๋อ
inner แบบจัดเต็ม
มีเขาซื้อเสื้อมาเขาซักแล้วหดไงเสื้อ
หนูเป็นคนซนๆหนูเป็นคนซนๆอิงเห
เอออิงอ่ะอิงอ่ะ
ตอนนี้เขาก็เปิดหลังบ้างอะไรบ้างอยู่นะ
รอ เดี๋ยวนี้เขาแซบเดี๋ยวนี้อิงเขาแซบเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าคอนเสิร์ตนี้เขาจะ กว่าเดิมหรือเปล่า
แล้วส้มจะยอมเหรอ
ฮะ
ส้มจะยอมเหรอ
เราจะยอมใช่
หนูเป็นพี่ใหญ่ไง เป็นตัวอย่างที่ดีแก่สังคม
เราก็เลยแซ่บ
หรือเปล่า
แสดงว่าที่เหลือสามคนก็คือ
ไม่ดีสังคมหรอ
ไม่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 หยอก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 
แซวแซว
ไม่แต่แต่ละคนก็แบบมีความเป็นตัวของตัวเองสูงอยู่แล้วค่ะ ใช่ หนูก็ใช้คำว่าเซ็กซี่ก็ได้แต่หนูว่าจะไม่ได้เซ็กซี่แบบวีหรือแบบโบกี้อ่ะหนูรู้สึกว่าหนูแบบเด็กๆอ่ะ เด็กน้อยกำลังโตอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าหนูจะแก่สุดในสี่คนก็ตาม แต่หนูก็จะพยายามแบบเป็นเด็กที่สุดในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์เราที่แบบคุยกัน
โหความคืบเหรอ ตอนนี้หนูว่ามันก็60-70นะ 60-70เหลือแค่แบบเหมือนรอซ้อมแล้วค่ะ
โอ้
ตอนนี้เรื่องโชว์เรื่องอะไรก็คือกำลัง develop กันอยู่
อย่างโชว์นี่มันสับมันจะมา
ยังไม่
collab กันมาสี่คนหมายถึงรวมกัน
แน่นอนพี่ เพราะถ้าเราแยกกันอะไปดูตาม festival ได้
อ่า
เพราะฉะนั้นสี่คนรวมกันมันต้องไง เราก็ต้องมีโชว์ที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน ก็คือการที่เรามารวมกันเนี่ยแหละว่าแบบเคมีมันจะเป็นยังไง
อืม
หลายคนก็กดบัตรไม่ทันค่ะใกล้แล้ว
อะไรเงี้ย ใช่หลายคนกลัวแฟนๆคลับส้มบอกว่าตอนนี้ไปบนมาแล้วอ่ะแบบถึงขั้นต้องไปบนแบบว่าขอให้กดบัตรได้อะไรเงี้ยแต่ว่าหลายคนก็บอกว่าทำไมจัดแค่
เออ
Impact Challenger มันจะไม่พอหรือเปล่าแต่อยากจะบอกว่า
หรือเปล่า
อันเนี้ยใหญ่กว่าอารีนานะคะ เพราะว่าทางคอนเสิร์ตเขาเปิดฮอลล์ให้ใหญ่กว่า
เฮ้ย อ๋อ
จุได้15,000 คนค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ
อืม เอออ่ะแล้วถ้าต้องเรียกร้องรอบสองถ้ามันแป๊บเดียวมันหมดนะเราวอร์มเสียง
โหหนูว่าอยากให้มีรอบสองนะ ถ้ามันเกิดขึ้นได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่คิวของทุกคนที่เราจะจับมาชนกันได้หรือไม่อะไรอย่างนี้ด้วยแหละค่ะ
แต่คิวหนูได้แล้วใช่ไหมถ้ารอบสอง
ไม่รู้ต้องไปดูก่อน
มันจะมีโอกาสได้ลองซ้อมกันหรือยังแบบครบสี่คนเนี่ยแบบลองนิดนึง
ยังไม่ได้ลองซ้อมค่ะ ตอนนี้ยังคุยกันเรื่อง list เพลง เรื่องแขกรับเชิญ
อ่า
แขกรับเชิญก็ 80%ใช่ใช่แบบว่า confirm มาแล้วส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แขกรับเชิญก็แซบนะคะแต่ว่าพูดไม่ได้ค่ะ
เออ
เดี๋ยวหนูโดนด่า
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ต้องผู้ชายไหมอะเพราะเรา
พูดไม่ได้ค่ะ <laughs> พูดไม่ได้ค่ะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
พี่โจ๊กอะไร
โอ๊ย
ไม่ใช่พี่โจเคยมีเพลงนะอย่าว่าไป
อุ้ย นี่รู้จริงอ่ะ
อย่าว่าเกียรติยศเกียรติสี
เออ
อุ้ย ว่าชื่อเต็มอ่ะ
ลูกกูลูกฉัน
สรุปเป็นกระเทยค่ะแขกรับเชิญ
โอเคค่ะ
พี่กระเทย
ก็ใครจะไปรู้อาจจะมี queen คนที่ห้าก็ได้
ล่าสุดในทวิตเตอร์มันมีแบบว่าที่เราไปเม็ดน้องลิซ่าแล้วเราก็โดนดรา
อ๋อ
เออแล้วคนก็เลยไปโยง รู้สึกไงชื่อเราคนไปตีความผิด
ใช่แค่เราแบบเป็นหัวใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่หรอกเขาคงลืมนึกว่าหนูชื่อส้ม
เออ
เขาก็เลยคือเราว่ามันอาจจะมีฝั่งคนที่แบบว่าเหมือนชีวิตตอนเนี้ยอาจจะอินเรื่องการเมืองมาก จนทำให้มองอะไรก็จะตีความไปอย่างนั้นซะหมด แล้วเขาอะมาเห็นเราคอมเมนต์เป็นรูปหัวใจสีส้มในรูปที่น้องลิซ่ากินน้ำส้มอยู่ก็เลยคิดว่าเราอะโยงการเมืองแน่ๆเลย
อ่า
เราก็เลยรู้สึกว่าปล่อยให้เขาเข้าใจผิดอย่างเงี้ยมันก็ดูจะไม่ใช่เพราะว่าเจตนาของเราในการเม้นรอบนั้นน่ะเราไม่ได้คิดถึงเรื่องการเมืองเลยตอนแรกที่เห็นเขาเขียนอะเราก็งงว่าสมองไหลคืออะไรอะ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วก็กำลังตีความว่าทำไมอยู่ดีๆเขาถึงด่าเราโดยที่เราแค่เม้นหัวใจวะ
อ่าอ่ายังไม่ได้ตีความเหมือนกัน
ยังเออหนูก็จนหนูอ่ะเหมือนแบบกดเข้าไปอ่านเหมือนทวีตของเขาว่าก่อนหน้านี้เขาทวีตอะไรมา ก็เลยถึงเห็นว่าอ๋อ
อ่าอ่า
เขาคิดว่าเราอะไปโยงเรื่องการเมือง
อ๋อแนวนั้นเขาเป็นแนวนั้น
อ่า
เราก็รู้สึกว่า ให้เขาเข้าใจอย่างนั้นอะดูจะไม่ใช่เพราะว่าเจตนาของเรามันไม่ใช่เราไม่ใช่เป็นคนที่จะโยงทุกอย่างกับการเมืองขนาดนั้นเราก็รู้สึกว่า อยากจะชี้แจงว่าที่เราคอมเมนต์เป็นรูปหัวใจสีส้มหนึ่งคืออีโมจิเนี้ยมันเป็นอีโมจิที่แบบเหมือนประจำตัวเราอยู่แล้วแล้วเราชื่อส้มแล้วน้องถือน้ำส้มอะแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนแบบก่อนหน้านี้2
อืมอืม อืม
ปี 3 ปีที่แล้วซงจุงกิเคยถ่ายรูปกับต้นส้มข้างหลังอะเราถึงขั้นแชร์
อ่าอ่า
story ว่าอุ้ยเขาถ่ายรูปกับฉันคือถ้าใครคนไหนก็ตามที่หนูชอบแล้วเขามีอะไรที่เกี่ยวกับส้มอะหนูจะมโนแบบเป็นคนชอบแบบ
อ่า อ่า อืม อ่า
เล่นมุกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไงก็เลยรู้สึกว่าชี้แจงให้เขาได้รู้หน่อยละกันว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้โยงเราไม่ได้มีเจตนานั้นไม่ได้มีคิดเรื่องการเมืองเลยก็เลยแบบบอกเขาไปแล้วเขาก็ขอโทษละค่ะเขาก็บอกว่าขอโทษถ้าเข้าใจผิด
อ่า อ่า อะไรที่ต้องรู้สึกว่าเราต้องชี้แจงกลับไปโดยที่เราไม่ปล่อยผ่าน
อาจจะเพราะโดนคำว่าสมองไหลด้วยแหละ
อืม
หนูก็เลยรู้สึกว่า
เอามันก็แรงอยู่
มันแรงตอนแรกงงมากสมองไหลอะไรวะเกิดอะไรขึ้นนั่นแหละจนตีความได้ว่าอ๋อเขาคงเข้าใจผิดว่าเราคิดถึงเรื่องนี้อะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็รู้สึกว่าอยากจะให้เขาแบบได้รู้หน่อยว่าบางทีการที่คุณตีความแบบเนี้ยมันอาจจะไม่ได้แปลว่าเราต้องตีความแบบเดียวกับคุณเสมอไปอะไรเงี้ยแบบก่อนจะเม้นอะไรหรือพิมพ์อะไรก็อยากให้คิดกันเยอะๆเพราะว่า
อืมอืมอืม อืม
ใช้คำว่าอะไรดีเจตนาแต่ละคนมันบางทีมันก็ตีได้หลายมุมประมาณ
อืมอืมอย่างนี้แสดงว่ามันเสี่ยงกับการที่ทัวร์จะลงเราโดยที่เราไม่รู้ตัว
มันก็เสี่ยงแหละแต่หนูว่าถ้าหนูเจตนาชัดเจนอยู่แล้วว่าเราไม่ได้จะไปในทาง
อืม
ใดที่มันไม่ดีหรือว่าไม่ได้ไปในทางที่เขาเข้าใจแล้วมาทัวร์ลงอ่ะเราก็รู้สึกว่าก็ชี้แจงได้
อืม
แต่นอกเหนือ
แล้วโดนไหมหลังจากนั้นโดนไหม
จากคนนี้ก็ไม่ได้มี
ไม่มีค่ะไม่มี
แต่เขาก็มาเม้นขอโทษใช่ไหมหรือว่า
ใช่ใช่เขาก็มาเหมือนแบบว่าขอโทษนะคะที่เข้าใจผิดอะไรเงี้ยก็เลยบอกขอบคุณที่เข้าใจค่ะแค่นั้นแหละ
เออ หลังจากนี้อีโมจิสีส้มของเราจะ
จะมีอยู่ไหม
ก็ยังคงอยู่ค่ะเพราะหนู
ก็ยังยืนยันว่าฉันชื่อส้ม
ของฉัน
ฉันชื่อส้มมา
เออ
แล้วฉันอุตส่าห์มีสีประจำตัวและฉันอุตส่าห์
เออ
เออ
มีแบบสัญลักษณ์ประจำตัวได้ฉันไม่ใช้ก็ยังไงอยู่เพราะว่าเราก็เป็นคนอย่างเงี้ยเวลาไปเม้นหาใครแล้วแบบอยากจะติดหัวใจก็จะเป็นหัวใจสีส้มเสมอ
เออ เออให้รู้ว่ามันเป็นตัวแทนของเรา
ประมาณนั้น ใช่แล้ว
ดีไหมคะต้องปิดชื่อส้ม <laughs> โอเคขอบคุณครับ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะซ่อมกล้อง
เหรอร้องเพลงเลยเหรอคะ
ซ่อมกล้องพี่ออฟ